วัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าไพ่แปดดาบนะครับหรือว่า Eight of Swords เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงเขาเห็นไหมครับว่าเหมือนกับเขาหาทางออกจากตรงนี้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ไม่ได้หาทางกลับบ้านไม่ได้ทั้งที่บ้านอยู่ตรงหน้าเขาอะเพราะฉะนั้นแค่หลายๆคนเนี่ยตรงเหมือนกับตอนนี้ชาวราศีมังกรท่านคงอยากจะหาคำตอบเรื่องความรักว่าจะต้องทำยังไงดีไม่อยากจะเสียเขาไปนะครับอาจจะใครหลายคนอาจจะรู้สึกมีปัญหากับความรักหรือเสียเขาไปแล้วนะครับ ถูกเขาทำร้ายแล้วแต่เหมือนกับใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไม่ได้เสียเขาไปแต่มีปัญหากันก็ได้แต่เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังเจ็บปวดยังเสียใจอะที่กลัวว่าเขาสักวันหนึ่งจะต้องจากกันไปกลัวว่าสักวันหนึ่งจะต้องเหมือนกับเลิกลากันไปหรือว่าเสียกันไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่แปดดาบไม่ได้ว่าคุณอาจจะยังผูกมัดยังไม่อยากจะเสียใครสักคนหนึ่งไปอะทั้งที่เขาอยู่ตรงหน้าเราอะอยากจะดึงเขาเอาไว้อยากจะรักเขาอยากจะเหมือนกับเดินตามเขาอะอยากจะเดินเข้าไปหาเขาแต่เหมือนกับดาบมันรายล้อมเราอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรู้สึกมีปัญหาเรื่องอุปสรรคที่มาคั่นกลางระหว่างคุณสองคนนะครับที่ทำให้เหมือนกับไม่สามารถรักกันได้แต่ชาวราศีมังกรหลายท่านก็เหมือนกับยังทนเจ็บยังทนให้เขาทำร้ายยังทนเสียใจอ่ะยังทนอยู่ความเจ็บปวดเพราะอยากจะเหมือนกับ อยากจะเดินไปถึงบ้านด้วยกันอยากจะเดินไปที่บ้านอยากจะเดินไปเหมือนกับสร้างครอบครัวมีอนาคตมีความฝันอยู่จุดหมายปลายทางด้วยกันกับเขาอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าชาวราศีมังกรทำนายดวงชะตาคุณแล้วว่าคุณอาจจะรู้สึกตอนนี้คุณอาจจะร้องไห้เสียใจเจ็บปวดหรือเหมือนกับสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปแล้วเหมือนกับเราไว้อะไรกับความรักอะไว้ทุกข์ไว้อะไรกับคนรักที่จากเราไปใส่ชุดไว้อะไรนะครับว่ารอเขากลับคืนมารอว่าจะเดินออกมาจากตรงนี้รอว่าจะเดินไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Two of Swords หรือว่าไพ่สองดาบเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขามีทางสองทางให้เลือกแต่เหมือนกับข้างหลังเขาก็มีดาบข้างหน้าเขาก็มีดาบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีมังกรท่านเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะยังไม่อยากจะไปไหนอ่ะคุณยังเฝ้ารอคนที่คุณรักเฝ้ารอคนที่เหมือนกับเรารักเขามากต่อให้ตอนนี้ให้มีปัญหากันต่อให้ตอนนี้ไม่ชัดเจนต่อกันต่อให้เป็นตอนนี้เหมือนกับจะมีปัญหาเรื่องความเจ็บปวดหรือความรู้สึกที่เหนื่อยล้านะครับหรืออ่อนแอลงไปแต่เราก็เหมือนกับไพ่แปดดาบเราทนเจ็บปวดเราทนเสียใจ เราทนแบบนี้ได้นะทนกับความรู้สึกที่เป็นแบบนี้ได้นะเพราะอะไรเพราะสองดาบ เพราะการเฝ้ารอของเราเนี่ยระหว่างว่าสักวันหนึ่งดาบที่มีอยู่ตรงหน้าเนี่ยอุปสรรคต่างๆนานาที่ระหว่างกันเนี่ยปัญหาต่างๆที่คุณมีกันเนี่ยมันจะจางหายไป เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าใครก็ตามมีปัญหาคนที่คุณรัก นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการผูกมัดไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนหรือว่าปัญหาความรักที่เหมือนกับคุณรู้สึกเหนื่อยทะเลาะกันไม่เข้าใจกันหรือมีคนอื่นนะครับไพ่ใบนี้บอกว่าคุณทนเจ็บทนเสียใจเพื่อรอสักวันหนึ่งเนี่ยปัญหาตรงนี้ที่เขาทำร้ายคุณหรือว่าเรื่องมีคนอื่นหรืออะไรต่างๆนานาที่ผมพูดไปเนี่ย จะกลับมาดังเดิมจะกลับมาแก้ปัญหาอุปสรรคมันจะผ่านพ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงไหมเหมือนกับผู้หญิงคนนี้หลับตาเห็นไหมครับไม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะทำยังไงดีไม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอายังไงความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ทำได้แค่เพียงเหมือนกับนั่งอยู่แบบนี้แหละนั่งให้เขาทำร้ายอยู่แบบนี้นั่งให้เขาเจ็บอยู่แบบนี้ถามว่าทำไมถึงยอมทนทำไมถึงยอมไม่ถูกเขาทำร้ายล่ะ อย่างที่บอกครับไพ่8ดาบเพราะว่าอยากจะมีบ้านอยากจะมีครอบครัวอยากจะไปถึงฝั่งฝันด้วยกันหรือเราเดินมาไกลขนาดนี้ นะครับเดินมาไกลขนาดนี้ก็ดีเหลือเกินเดินมาไกลตั้งมากมายเดินมาด้วยกันขนาดนี้แล้วอะเลยไม่จะสูญเสียใครสักคนหนึ่งที่เป็นบ้านของเราหรือเป็นครอบครัวหรือเป็นคนรักของเราไป เพราะฉะนั้น8ดาบเหมือนกับถ้าเสียรักไปอะชาวราศีมังกรคงคิดว่าจะอยู่ยังไงถ้าเสียเขาเนี่ยจะอยู่ยังไงจะเสียเขาไปเนี่ยเสียรักนี้ไปเนี่ยคงเจ็บปวดคงเสียใจคงไม่อยากจะเสียเขาไปนั่นแหละไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot นะครับ The Chariot ในที่นี้คือภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับขี่ม้าเห็นไหมครับขอโทษครับขี่ม้านะครับแล้วเหมือนกับพุ่งไปข้างหน้านะครับพุ่งไปข้างหน้ายามค่ำคืนเพื่อตามหาคนที่เขารักกลับคืนมาเพราะฉะนั้นใครก็ตามเมื่อเกิดคุณนั่งอยู่เฉยคุณถามว่าอ้าวแล้วนั่งเฉยแบบนี้มันจะได้อะไรผมแนะนำชาวราศีมังกรท่านว่า The Chariot เราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับทนเจ็บทนเสียใจมานานแล้วอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากมันก็ได้นะถ้าคุณอยากจะเดินออกมาแต่ไพ่ The Chariot ใบนี้ว่าคุณเคยลองทำเต็มที่หรือยังกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกลากันไปไม่เกิน 2-8 เดือนนะครับเลิกลากันไปในช่วงของ 2-8 เดือนเนี่ยไม่เกินนี้นะผมขอตอบเลยว่าคุณยังไปตามรักคืนสู่หัวใจได้นะคุณยังขี่ม้าเนี้ยพุ่งไปข้างหน้าหรือว่าตามหาเขากลับคืนมาหรือว่าไปต่อได้นะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเราเจ็บปวดเสียใจมาเกิน8เดือนแล้วเนี่ยนะครับรอเขามา8เดือนละ1ปีละ8เดือนถึง1ปีถึง2ปีแล้วแล้วเขาหายไปเลยเนี่ยเขาไม่เคยกลับมาชัดเจนหรือว่าใครอยู่แบบความสัมพันธ์ที่แย่ๆแบบนี้ นะครับไม่ชัดเจนถูกเขาทำร้ายเจ็บปวดเสียใจเหนื่อยแบบนี้มาเกิน1ปีถึง2ปีแล้วเนี่ยผมแนะนำว่า The Chariot คุณสามารถหลุดพ้นได้นะเพราะ The Chariot ในที่นี้เหมือนกับผู้หญิงคนนึงเขาขี่ม้าไปข้างหน้าเห็นไหมครับตามค่ำคืนน่ะออกมาจากความรักที่เราเคยตามหาออกมาจากความรักที่เราเคยวิ่งตามเคยเป็นไพ่แปดดาบเคยทนเจ็บเคยเสียใจเคยอยู่ตรงนี้รอเขามานานแสนนานแล้ว เพราะฉะนั้น The Chariot พอเราออกมาปุ๊บพอเราบอกว่าตัวเองว่าจะไปต่อพอเราบอกตัวเองว่าเราจะไม่ยอมเจ็บอีกเราจะไม่ยอมเสียใจเราจะไปข้างหน้าต่อเราจะเริ่มมองหาความพลังงานใหม่ๆเริ่มมองหาหนทางใหม่ๆเริ่มมองหาความก้าวหน้าในชีวิตความก้าวหน้าเรื่องของความรัก กลับมีไพ่ขึ้นมาครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหลายท่านเลยว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามเลิกกันไป8เดือนถึง2เดือนนะครับ2เดือนถึง8เดือนหรือว่าเกินจากนี้นะครับผมขอตอบเลยว่าช้าหรือเร็วพอคุณอยู่ได้แล้วพอคุณตัดสินใจว่าจะเลิกรอหรือไปข้างหน้าต่อ ไพ่6ถ้วยหรือ Six of ครับกลับกลายเป็นภาพของความรู้สึกเก่าๆ6ถ้วยหมายความว่าการพบเจอการกลับมาพูดคุยการกลับมาติดต่อการกลับมาทำร้ายคุณอีก เพราะทำไมถึงพูดอย่างนั้นกลับมาคุยอาจจะกลับมาคุยเหมือนเดิมอาจจะกลับมาเจอหน้ากันอาจจะกลับมาพบเจอกันเพราะฉะนั้นไพ่ทำไมถึงพูดอย่างนั้น5ดาบ8ดาบแล้วก็6ถ้วย ทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรเวลาเขาจะเสียคุณไปเนี่ยนะครับ เขาคงเหมือนกับ ไม่มีใครที่จะทนเขาได้เท่ากับชาวราศีมังกรที่เป็นไพ่8ดาบ คงไม่มีใครทนให้เขาทำร้ายหรือทนให้เขาเสียใจนะครับทนกับเขาแบบนี้ได้เท่ากับชาวราศีมังกรนั่นเองเพราะฉะนั้นเขากลับมาหาคุณว่ามีไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบเหมือนคุณทนเขาได้อะทนให้เขารอทนให้เขาทำร้ายได้เพราะฉะนั้นไพ่5ดาบไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกับเราก่อนแต่ไพ่5ดาบบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าอย่าเพิ่งใช้อารมณ์อย่าเพิ่งเอาชนะอย่าเพิ่งเหมือนกับบอกตัวเองว่าเราจะไม่กลับไปลองคุยลองติดต่อเขาดูก่อนถ้าเกิดเขากลับมานะครับก่อนที่จะเลิกกันก่อนที่จะเคลียร์กันเพราะฉะนั้นขอทำนายดวงตาของชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคนรักที่มีปัญหาเลิกรากันไปเนี่ยนะครับไม่เกิน2เดือนถึง8เดือนนะครับหรือว่าเกินจากนี้ไปก็ตามผมขอตอบเลยว่าเขาจะกลับมาหาคุณ จะกลับมาพบเจอจะกลับมาพูดคุยจะกลับมาติดต่อนะครับเพราะอะไร เพราะต้องการคุณเพราะอยากจะมีคุณเอาไว้เพราะไม่มีใครทนกับเขาได้เท่ากับคุณแล้วคงไม่มีใครรักเขาหรือทนกับเขาได้เนี่ยได้ดีเท่ากับที่คุณทนกับเขามานานแสนนานนี้หรอก หรือสร้างครอบครัวหรือเดินทางกับเขาเนี่ยทำในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเดินมาส่งเขาเนี่ยได้เท่ากับชาวราศีมังกรหรอกแต่ไพ่บอกมาถ้าเกิดเขากลับมาคุยแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรรู้สึกว่า The Chariot กับ6ถ้วย ถ้ารู้สึกว่าการกลับมาคุยของเขาหรือการกลับมาติดต่อของเขาแล้วเนี่ยแล้วเขาจะไปอีก นะครับหรือว่ากลับมาปุ๊บก็เป็นไพ่8ดาบ กลับมาก็ยังเจ็บปวดกลับมาก็เสียใจภายในเวลากี่เดือนภายในเวลาที่กลับมาคุยกันภายใน2เดือนเนี่ย5ดาบกับ2ดาบถ้ากลับมาคุยกันสำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านถ้าเกิดคนรักคุณกลับมาติดต่อพูดคุยกันภายใน2เดือนแล้วเขาไม่กลับมาเป็นคนเดิมไม่กลับมาเป็นคนวันๆที่เราเคยรักกันเคยทำสิ่งดีๆเคยหยิบยื่นดอกไม้เคยบอกว่ารักกันนะครับหรือกลับมาอยู่ด้วยกันหรือว่าชัดเจนต่อกันสักทีนึงเนี่ยผมแนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านว่ามีไพ่ขึ้นมาว่า The Tower The Tower หมายความว่าหอคอยนะครับไพ่ของหอคอยที่มันแตกสลายเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าถ้าเกิดเขากลับมา ภายใน2เดือนถ้าเกิดติดต่อคุณมาเนี่ยแล้วมันไม่ดีขึ้นผมแนะนำว่า Tower ทุกอย่างมันพังไปแล้วทุกอย่างมันจบไปแล้ว ชาวราศีมังกรอาจจะเหมือนกับ The Chariot อะคุณอาจจะไม่มีคนเดิมอีกแล้วคุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วที่ต้องกลับไปยอมเจ็บ ไม่ยอมกลับไปเจ็บปวดไม่ยอมกลับไปเสียใจ ไม่ยอมกลับไปทนกับเรื่องราวที่ปวดร้าวอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านว่าถ้าเกิดคุณตัดสินใจจบหรือหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนี้ได้เนี่ยถ้าเขากลับมาทำร้ายคุณเนี่ยกลับมา2เดือนเนี่ยแล้วไม่เหมือนเดิมนะภายใน2เดือนเนี่ยผมขอตอบว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณอาจจะหลุดพ้นจากมันคุณอาจจะไม่ยอมกลับไปเจ็บปวดอีกไม่ยอมให้เขากลับไปทำร้ายอีกเพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะยอมเขามาตลอดทนกับเขามาตั้ง8เดือนถึง1ปีหรือ2ปีแล้วยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนหรือว่ายังถูกเขาทำร้ายอยู่เลยคุณอาจจะทงเหมือนกับคนที่หัวใจมันแตกสลายแล้วหรือว่า Tower พังดีกว่าจบดีกว่าเสียใจตรงนี้ดีกว่าเจ็บตรงนี้ดีกว่าดีกว่าเจ็บไปเรื่อยๆจบเจ็บไปเรื่อยๆไม่จบสักทีนึงเพราะถามว่าคุณรักเขามากไหมเนี่ยไพ่8ดาบ ถ้าไม่รักก็คงไม่ยอมทนเจ็บอยู่แบบนี้หรอกถ้าไม่รักก็คงไม่ยอมอยู่แบบนี้มานานแสนนานหรอกเพราะฉะนั้นไพ่8ดาบบอกว่าคุณก็ไม่อยากจะเสียเขาไปหรอกนะครับคุณก็ผูกรักผูกพันนะครับผูกพันรักเขาไม่อยากจะเสียเขาไปทนเจ็บทนเสียใจมานานแล้วด้วย อยากจะต้องการความผูกมัดต่อการคนรักของเราเนี่ยกลับคืนมาคนเดิม6ถ้วยอ่ะคนดีคนเดิมของเรากลับคืนมานั่นแหละ เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรหรือการแนะนำนะครับการแนะนำเลยในเดือนตุลาคมไพ่ใบแรกก่อนเลย Ten of Cups ในกรณีถ้าเกิดใครสร้างครอบครัวกันหรือแต่งงานมีลูกกันเนี่ยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรท่านว่าเราควรจะรอเขาเราควรจะรอให้โอกาสเขาเพราะคุณอาจจะมีความรักเหนือกว่า นะครับ เหนือกว่าไพ่8ดาบ เหนือกว่าไพ่8ดาบนั่นหมายความถึงอะไรนั่นหมายถึงว่า10ถ้วยกับไพ่5ดาบหมายความว่าที่เรายอมให้เขาทำร้ายเราเนี่ยยอมให้เราเดินเขาเดินจากไปเขาอยากกลับให้เขากลับมาอีกครั้งก็ได้เนี่ยเพราะไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Cups หรือไพ่10ถ้วยเพราะคุณอาจจะหวังว่าสักวันหนึ่งสิ่งที่เราเจ็บปวดสิ่งที่เราเสียใจเนี่ยเราจะเดินไปถึงบ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านที่มีความสุขสักทีนึง เราจะเดินไปถึงปลายฝันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นความรักที่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีมังกรจะได้รับครับผมขอทำนายเลยตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ยผมขอทำนายเลยคนรักที่เลิกรากันไปไม่เกิน2เดือนถึง8เดือน เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเขาจะกลับมาชัดเจนใครที่ทนเจ็บทนเสียใจมานานปุ๊บเนี่ยเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณภายใน2เดือน เขาจะกลับมาคุยกับคุณเขาจะกลับมารักคุณถ้าเกิดเลิกรากันไปไม่เกิน2เดือนถึง8เดือนนะครับเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวคุณอยู่มันยังไปต่อด้วยกันได้มันยังเป็นปราสาทของเจ้าชายเจ้าหญิงมันจะเป็นปราสาทบ้านที่อบอุ่นความสุขสีสันที่สวยงามความอบอุ่นนะครับความสดชื่นความรักความเข้าใจครอบครัวที่มีความรักที่ดีต่อกันน่ะ กลับคืนมาเพราะฉะนั้นขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าเกิดใครเริ่มไม่เกิน2เดือนถึง8เดือนคุณอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกครับตามรักคืนสู่หัวใจได้นะติดต่อเขาไปได้นะพยายามสู้อีกครั้งได้นะ แต่เกิดใครเลิกไปเกิน1ปีแล้วเนี่ยผมแนะนำเลยหรือเกิน8เดือนถึง1ปีแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า The Hermit คำว่าบ้านมันอาจจะจางหายไปแล้วคำว่าครอบครัวมันอาจจะจางหายไปแล้ว The Hermit ที่นี้ไม่ใช่ไพ่ที่แย่ขอทำนายว่าเราจะกลับมาพบเจอครอบครัวใหม่ๆเราจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมเราจะกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งคนที่เหมือนกับเดินออกมาจากบ้านที่มันแตกสลาย เดินออกมาจากหอคอยที่มันพังเดินออกมาจากซากปรักหักพังหัวใจที่มันแตกสลายหัวใจที่มันพังความรักที่มันพังไปเพื่อเริ่มต้นความรักใหม่ ที่กลับมาดีกว่าเดิมที่กลับมาดีดังเดิมนะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านว่า The Hermit แล้วก็6ถ้วยแล้วก็10ถ้วย คุณจะพบเจอความรักที่อบอุ่นตั้งแต่เดือนตุลาคมจนผ่านปีนี้เป็นต้นไปภายใน1ปีหลังจากที่เลิกกับใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยคุณจะพบเจอความรักใหม่ที่ดีกว่า นะครับไพ่ใบต่อมาทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ Seven of Cups Seven of Cups เป็นตำแหน่งที่9หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรคือไพ่ขึ้นมาว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงานการสร้างชีวิตการสร้างอนาคตเงินทองความสุขนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันรอคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรท่านว่า7ถ้วยหรือ Seven of Cups โอกาสมากมายความรักดีๆมากมายบนโลกใบนี้สิ่งดีๆทั้งมากมายคนที่เขารักคุณต้องการคุณมากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองความอบอุ่นครอบครัวคนที่เขาอยากจะเพื่อนคุณรักคุณจริงๆเนี่ย มีอยู่แต่บางทีคุณอาจจะใช้หัวใจให้กับคนที่เขาจะทำร้ายคุณหรือว่าให้ใจกับใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเสียใจใครเจ็บปวดมาเกิน8เดือนหรือ1ปีเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะเลือกเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาดูอาจจะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองทำสิ่งอื่นๆที่ดีขึ้นในชีวิตของตัวเองนั่นเอง นะครับไพ่ใบสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือว่า7ไม้เท้านะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรท่านว่า เหมือนตอนนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกแบบนี้นี่คือบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรเลยถ้าใครรู้สึกเหมือนกับตอนนี้คุณเหมือนกับทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวอยู่หรือเปล่า ต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวเข้าหาเขาอยู่ฝ่ายเดียวพยายามไปยืนอยู่เคียงข้างเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าแต่ต่อให้ตัวเราไม่อยากจะไปอ่ะต่อให้เราเหมือนกับอยากจะอยู่ตรงนี้อยากให้ถูกเขาทำร้ายอยู่แบบเนี้ย นะครับอยากจะอยู่ข้างๆเขาอยากจะเป็นแฟนเขาอยากจะรักเขาอยู่แบบเนี้ยแต่ก็ไม่มีเหลือที่ให้เรายืนน่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่า5ดาบ8 7ไม้เท้าแล้วก็8ดาบคุณอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งผลักคุณออกมาอาจจะมีคันบอกเหตุผลเป็นหมื่นๆเหตุผลน่ะว่าให้เราออกมาว่าไม่รักเราว่าต้องการเลิกกับเราแต่เหตุผลเดียวคืออาจจะเหมือนกับแค่ไม่รักกันแค่นั้นเอง นะครับไพ่ใบต่อมาเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรของคนรักของคุณนะครับ ไพ่ใบแรก The Empress ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเนี่ยดูแลเขาดีแค่ไหนเขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเหตุผลต่างๆที่เขาบอกเลิกคุณไป หรือสิ่งที่เขาทำร้ายคุณเนี่ย นะครับมันอาจจะแค่ไม่รักกันแค่นั้นเองต่อให้เราดียังไงก็ตามต่อให้เราเคยรักเขาไงก็ตามเขาก็รู้นะว่าคุณดี เขาก็รู้คุณจริงใจเขาก็รู้คุณห่วงใยเขารู้คุณรักเขานะครับและคุณรู้ด้วยว่าคุณอาจจะเป็นแม่กับลูกเขาอาจจะสร้างครอบครัวกันนะครับหรืออาจจะเหมือนกับพร้อมจะเป็นครอบครัวกับเขาอะพร้อมจะให้ทุกอย่างกับเขาเสมอมายอมเจ็บยอมเสียใจนะครับแต่ ต่อให้คุณไม่อยากจะไปอะเจ็ดไม้เท้าอะมันก็เหมือนกับเราอยู่ฝ่ายเดียวพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่จะไปยืนอยู่ข้างๆเขาอะมันก็ไม่เหลือที่ให้ยืนน่ะ ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนกับเขาเองเนี่ยก็มองหาโอกาสที่จะรักษาคุณเอาไว้แต่ The Fool โอกาสที่อยากจะมีคุณเอาไว้อยากจะรักษาคุณเอาไว้แต่ The Fool หมายความว่าอะไรจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอ่ะแต่อยากจะมีเราเอาไว้ นะครับอยากจะมีเราไว้โชว์อยากจะมีเราไว้เป็นแฟนให้รู้ว่ามีอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ The Fool ใบนี้บอกว่าเขาทำตัวเหมือนกับมีคุณเอาไว้อย่างนั้นน่ะแต่ตัวของเขาเองเหมือนกับคนที่มีอิสระมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำเห็นเราเจ็บปวดเห็นเราเสียใจเห็นเราร้องไห้หรือทำอะไรกับเราก็ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Seven of Swords ขอทำนายว่าความรักของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคนรักของคุณเขายังแอบส่งแอบมองคุณอยู่นะ แอบดูทางโซเชียลหรืออาจทำอะไรลับหลังหรือมีการอะไรที่มันปิดบังเราอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่พร้อมจะชัดเจนหรือมีคนอื่นแอบคุยคนอื่นแอบนอกใจแต่สุดท้ายครับ The Fool พอเขาไปมีความสุขพอเขามีอิสระปุ๊บเขาต้องรู้แน่นอนว่าใครคนที่ Empress กับเด็กถือถ้วย ใครคือคนที่ยอมเขามากที่สุดใครคนที่เหมือนกับรักเขาทั้งใจหรือดูแลเขามาตลอด อยู่ข้างๆเขามาตลอดตัวจริงของเขามาตลอดก็คือคุณชาวราศีมังกรนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรหลายท่านว่า law is not justice นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ยุติธรรมวันนี้คุณอาจจะสูญเสียวันนี้คุณอาจจะเจ็บปวดวันนี้คุณอาจจะมองว่ามันไม่เท่าเทียมแต่เห็นไหมครับทุกอย่างมันอาจจะไม่แฟร์สำหรับเราแต่ เราเป็นคนที่ถือตาชั่งนะคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าอะไรที่มันดีสำหรับคุณอะไรที่มันคือความจริงใจอะไรที่มันคือความรักที่เหมาะสมสำหรับคุณ เพราะฉะนั้นอยู่เจ็บปวดเสียใจให้พอแล้วไปเริ่มต้นความรักกับ10ถ้วยกับ16ถ้วย ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าไหมที่กำลังจะเข้ามาอีกอนาคตใน1ปีข้างหน้าต่อจากนี้ไปอ่ะที่คุณเลิกใครสักคนหนึ่งไปแล้วตัดสินใจจะออกมาแล้วเนี่ย นะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ